เอาละครับผมก่อนที่เราจะเริ่มกันนะฮะวันนี้เราจะมาผูกมิตรกับน้องสิงโตกัน นั่นนั่นนั่นอือหือเจอสักทีเดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอ้นี่มันสัตว์ rare นี่นะ โอ้ยมีควันตามมาอย่างนี้ rare แน่นอน well done medium ค่อยว่ากันอือหือข้างหน้าก็มีพวกหูดำ เฮ้ยสีดำว่ะ เจ๋ง ใจเย็นๆนะจ๊ะ ตอนแรกว่าจะเอาสีขาวนะฮะสิงโตทำก็ไอตัวที่มันเคยขย้ำเรานั่นแหละ <laughs> แต่ไม่เป็นไรตัวนี้ก็ดีเหมือนกันน่ารักมากขอตั้งชื่อเจ้าว่าสีสวาดนะจ๊ะทดลองการใช้งาน เอาล่ะ <laughs> พวกอูดำอยู่แถวนี้พอดีเลย เหลือเองกับข้าแล้วจะเอาเหรอจะเอามาตบตบสักทีนึงเหรอโอ้ ไม่เป็นไรลูกเก่งมาก <laughs> ไม่เหนื่อยพ่อดีสุดยอดเลยอะอะไรบ้างครับสวัสดีเป็นจ้าสวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่กับ Far Cry ปลาหมอนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทำภารกิจของตาพ่อหมอ <laughs> นึกชื่ออยู่ชื่อ Tensay เออ ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะ อ๋อเจ้าแห่งสรรพสัตว์ เข้ามาเข้ามา จิตวิญญาณของเจ้ากำลังโหยหาอีกหนึ่งนิมิต โอ้โห จะให้เดิมอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยอุ้ย ลูกตาใครอะ อย่าบอกนะอือหือเดี๋ยวนี้มีท็อปปิ้ง คล้ายๆเหมือนเป็นน้ำตกลูกชิ้นตานะ <laughs> มันเป็นดวงตาของพวกอูดำดื่มเซ โอ้โหรอบนี้ให้น้ำเยอะสงสัยกลัวจะติดคอ จงมองผ่านลูกในตาของอูดำ เอาอีกแล้วไง เป็นมึนๆอีกแล้วเดี๋ยวพาไปล่องลอยอีก <laughs> จะพาไปไหนเนี่ย พอหมอทำอะไรก็ไม่เคยปรึกษากันเลย ที่นี่มันที่ไหนเนี่ยมืดไปหมดเลยอ๋อยังไม่มานะ <laughs> Vision of Ice น้ำแข็ง ลมหนาว ตามหา Stone Woman Statue เป็นรูปปั้นผู้หญิงนะฮะเป็นรูปปั้นหิน ความหนาวเหน็บมันทำลายพวกอูดำ ทำไมเราถึงต้องตายไปเรื่อยๆเนี่ย อืม เฮ้ยนี่มันไอ้อุ้ยเอ้ยไม่ใช่อู อย่าแตะต้อง อืมก็ควรจะแตะต้องเปล่าวะ <laughs> จะได้ผ่านไปได้อ่านี่มัน เป็นรูปปั้นหินที่บอกหรือเปล่า บอกว่าอย่าแตะต้อง ยังไม่ได้แตะเลยนะ โอ้พายุเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตะบองหนามสุดยอดไปเลยอืออยากจะฝันแบบนี้บ่อยๆ เอ้ยบรรยากาศ เดี๋ยวนะ ต้องลงข้างล่างเหรอโอเค คงปลอดภัยแหละ เอ แล้วเออเขาเรียกว่าอะไร Stone Woman อยู่ไหนเนี่ย ขอเรียกว่าศิลานารีกันแล้วกันนะโอ้โห มาเลย โอ้โห เจ๋งแหลกละเอียดเป็นก้อนน้ำแข็งนับภาษาอะไรกับใจคนฮะ ขนาดมึงยังแหลกเป็นน้ำแข็งมานี่ เออเออ double kill มาเองมึงจะหอกอะไรนักหนาเนี่ย <laughs> โอ้โหมารอบทิศเลยเว้ยโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหนั่นมันเสาเดี๋ยวเดี๋ยวอืมมีคลานมีคลาน <laughs> เอาอีกแล้ววิ่งมาทำไม อือหือ หัวทีเดียวเอาอยู่อย่างนี้ก็โอเคนะ โอ้โอ้โอ้ มืดไปหน่อยแต่ก็ยังเห็นอยู่ มาเลยอืมยืนอยู่เฉยๆให้ตีซะดีๆ มาอีก เออเฮ้ยตัวนี้หนามากโอ้โอ้ยมีเกราะมีเกราะเออ ทำลายตัวลูกกระจอกก่อนอืมตอดตอดครับตอดโอ้โหสองเลยสองเลยตอดโอ้โห หวดแรงมากโอ้เออโดนไปอีกแล้วเออต้องชาร์จครับต้องง้างมาจากบ้านถึงจะเอาอยู่ มาต่อต่อต่อ เอาทำไมรูปปั้นมันใหญ่ขึ้นล่ะ โอ้ยนี่มันเหมือนจะเป็นของศักดิ์สิทธิ์ของพวก Udam นะฮะ ไอ้รูปปั้นเนี่ยศิลานารีเนี่ย ศิลานารีไม่ได้ยินเสียงร่ำไห้ไม่ได้ยินเสียงคำอ้อนวอนจากพวกเรา เอามันขยับไปเรื่อยๆนี่ยิ่งเข้าไปใกล้ก็ยิ่งห่างไกล เอายังไงดีต้องตามไปละฮะ โอ้โห มันจะมันคงไหมเนี่ยถล่มลงไปเรื่อยๆอ้าวไปอีกแล้ว นี่น่าจะเป็นอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นโอ้ยไม่ได้ โอ้ยมีคลื่นก็ไม่บอกโอ้นั่นโดนอีกแล้วโอ้ยโอ้ยรีบไปดีกว่ามันจะได้รีบห่างออกนี่ไง โอเคฮะเดี๋ยวนี้มีลูกเล่นเนาะ อือหือลูกกระจอก อืมหลบก่อนแหละหลบก่อนแหละ เกือบโดนนั่นนะยังยังยัง จะให้มันโดนก็ใช่เรื่องฮะ ไม่แม่นเอาซะเลยรีบไปฮะอืมข้างหลังโอเค จะได้ไม่ต้องสู้เยอะ ต่อครับต่อต่อเลย โอ้โหข้างบนนี่นี่นี่ข้างล่างก็มีโยนได้ไหมได้อยู่เอื้อโอ้โดนจนได้อือตากูไม่ได้ตาทิพย์เยอะขนาดนั้นนะ เอาสิ มีหลบหลีกซ้ายขวาอะไรล่ะวุ่นวายซะจริงเลยตอดอยู่นั่นแหละ เข้าไปเข้าไปใกล้ๆเออมันต้องอย่างนี้ โอ้โหเงียบขนาดนี้โอ้จัดเต็ม <laughs> โอ้โหเพียบเลย โผล่มาจากไหนเยอะแยะเนี่ยโอ้โอ้โหหน่วงเหลือเกินอยู่นี่มันหน่วงมาก โอ้ย Ubisoft รีบออก patch มาแก้ด่วนเลย <laughs> ทั้งหน่วงทั้งค้าง อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อไม่ใช่ปะโถโอ้ยอืม come on come on ตอดไปครับตอดอีกตัวหนึ่งอืมโอ้โดนแล้วสวิงโหดมากเอาสิโอ้เฮือ เอ้ยจ้า come on อยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> มั่วไปหมดแล้วเออ double kill เอาอีกสิตอดตอดไปอืมหวดได้เต็มที่เรียบร้อยมาทำไมให้อายบ้านนาฮะนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมาฮะ โอ้ยโอ้ยมีโยนโยนหินทำไม อาวุธหนักๆอยู่ในมือก็ไม่ใช้ อือหือซ้ายขวาเนี่ยเคลี้ยงอะไรตั้งนานเนี่ยข้างล่างก็มีไว้เออ มาเลยมามามาให้หมด come on come on อะไรจะหน่วงขนาดนี้เนี่ย โอ้ย มาแล้ว อืมทีละตัว อ่า let them come ครับ let them come ให้มันมาเองไม่ต้องเข้าไป เออง่ายเห็นไหมบอกว่าง่ายก็ง่ายสิวะ เออโอ้มั่วไปหมดแล้วตอนนี้หัวทำไมหัวทำไมลูกโอ้โอ้ อือหือ กระบองอาบเลือดแล้วเนี่ยเอื้อเอื้อ มาโอ้โหกี่ตัววะเนี่ยโอ้โอ้ยลมลุกคลุกคลานเอาสกลิ้งเลยอืม ออกไปไกล เยอะเลยอ่ะสี่เลยอ้อ นั่นนะอือไอ้นั่นก็โยนหินแล้วเกิน เออโอ้ come on อือหือ เอาอีกใช่ไหมฮะ หวดแรงๆหวดแรงๆโอ้อือมันแรงกว่าเออ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> รอชาร์จพลังก่อนดีกว่าไหมวิ่งวนครับวิ่งวน ขออีกนิดนึงเพิ่มหลอดเลือดนิดนึงอืม เรียบร้อยทีเดียวอยู่ เฮ้ย ให้ทำลายเหรอเดี๋ยวเข้าไปใกล้นิดนึงก็แล้วกันนะฮะ ต้องง้างแล้วก็โยนใช่ไหมโอเคนิดนึง นี่แหละสุดยอด ทำไมเรายังถึงได้ล้มตายกันไปเรื่อยๆในตอนนี้ก็ พอจะเห็นได้ว่าพวก Udam นั้นมันคิดยังไงอยู่มันเห็นอะไรอยู่นะฮะ โอเคครับ complete แล้ว Vision of Eyes ตื่นมาแล้ว <laughs> เป็นเบลอๆเหมือนเดิม ปลุกหน่อยก็ดีนะ
Waifta.
เออเจ้ายังไม่ตายแง่ละ <laughs> เออโอ้โอ้ นั่นลูกกระตาใช่ไหมที่อ้วกออกมา
Ah, Bafetal.
โอ้ดื่มเยอะนะเนี่ย
Pal Palu Udam Fak.
อาจจะใส่พวกลูกตา Udam เยอะเกินไป
Suda Daba Dabu.
<laughs> หรือไม่ก็ใส่น้อยเกินไปส่วนผสมไม่ลงตัวว่างั้นเถอะ
Galaita.
ข้าเห็นพวก Udam กำลังหนาวเหน็บ ใช่แล้ว
Yagi Susar.
ติดกับอยู่ในน้ำแข็ง ล้มป่วยแล้วก็ตาย
Swar. Mari. Makwadi.
แต่ทำไมอูดำถึงปกป้องศิลานารีนี่ล่ะ
Udam Shashkwani Shla.
ข้ายังมีเรื่องฝันค้างของพวก Udam อีกมากมาย
Udam. Asup mia pach.
ไปไปหาข้าวหาปลากินให้อิ่มท้อง
U. Uda. Uda plaha guarpati.
เจ้าเจ้าแห่งสรรพสัตว์ ไปดิสัตว์ <laughs> ไปดิสัตว์โอ้ยหมอหมอมันก็เรียกชื่อกูเต็มๆหน่อยเอออย่าเอาแต่คำลงท้าย กำลังมึนๆครับโอ้ยอากาศค่อนข้างบริสุทธิ์ขึ้นมากเลย เดี๋ยวเราจะทำภารกิจแล้วก็คราฟของก่อนนะฮะ อ่า spear อัปเกรดแล้วแต่อย่างอื่นไม่ได้เลยไม่พอนะฮะนกฮูกโจมตีจัดไปสิฮะจะได้โจมตีกับเขาได้สักที เราจะเปิด map เอาพวกพืชออกมาให้เห็นนี่แหละฮะแลมเป็ดกลับไปเล่นนกฮูกดีกว่านะฮะ cooldown มันสักนิดหนึ่งจะได้แบบเร็วๆหน่อยอ่ะ นั่นไงนั่นไงมาแล้ว ว่าไงน้องสีสวัสดนี่น่ารักจังเลย ตอนนี้ปล่อยปุยไฟกับไนกี้ไปพักก่อนนะฮะขอทัวร์กับสีสวัสดเดี๋ยวเราระหว่างทางจะไปตามผู้วินจากลับมาอีกคนนะฮะสำรวจพื้นที่ก่อนนิดนึง ส่งนกฮูกไป อืมแต่ยังไม่ได้ตั้งชื่อนกฮูกเลยอ่ะอ๋อมีสัตว์อยู่นะฮะเนี่ยเราสามารถโจมตีได้แล้ว บินไปเรื่อยๆฮะเผื่อจะเจอพวกหูดำ อันแน่ <laughs> ได้ลองของใหม่ละสิ โฉบเรียบร้อยไม่เหลือ ตายอนาถมากไม่ทันได้รู้ตัว <laughs> อันนี้ต้องรอมัน cooldown ก่อนนะฮะมันใช้ได้ได้ครั้งเดียวอ่ะมันก็ต้องรอนิดนึง ถ้านกฮูกมันโจมตีได้ตลอดนี่ไม่ต้องเล่นแล้วฮะปล่อยให้มันโจมตีกันเอง ไหนอีกตัวนึงอ่ะ โอ้โหเจอพวกเราด้วยนี่ต้องช่วยฮะเขาจะได้กลับหมู่บ้านเรา นั่นแหละฮะไปเลยสีสวัสดิ์ลูกพ่อขย้ำหัวมันเฮ้ยเฮ้ยเออ จ้วงแทงเรียบร้อยและนั่นก็ขย้ำไป สุดยอดมากฮะลูกพ่อน่ารักจังเลยอยู่ข้างหน้านี่เอง นี่ไงล่ะ มันเป็นถ้ำหรือยังไงเนี่ยอยู่ข้างล่างด้วยโอ้โหจะถึงไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้ยเจ็บแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ฟื้นเอออยู่ข้างใน ปลอดภัยไหมวะเนี่ยลองดูเข้าไปแล้วฮะ สวัสดีนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ ตก โอ้ยลึกซะด้วยนั่นหัวเราะใส่ เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยทำไมมึงทำงี้เล่า โอ้ยมึงฉี่ใส่กู <laughs> ไอ้พวกอูดำงี่เง่าโอ้โหมีสลัดใส่ด้วยอืมเฮ้ยข้าเป็นเวนจาเว้ย ไม่ ข้าคือวินจาคนสุดท้ายมึงมั่วละ <laughs> เจ้ามันก็แค่ไอ้หนังหน้าคุกดินเปื้อนฉี่เหมือนกับพวกอูดำนั่นแหละ ลาก่อยไอ้มนุษย์ฉี่ <laughs> โอ้ย โดนเต็มๆเลยอ่ะมัน <laughs> มาแบบเป็นโปรเจกต์ตายว้าปุ๊บเต็มหน้า ติดกับครับ ไอ้หมอนี่มันสร้างกับดักเอาไว้ เราไม่สามารถเอาสัตว์เข้ามาในนี้ได้ด้วยฮะมันไม่ตามมา เอ่อสำรวจนิดนึงนะ ไม่มีกำแพงฮะมีแต่ตรงเนี้ยน่าจะเผาได้จุดไฟก่อนในที่สุดก็ได้ลองกับเขาแล้วเว้ย อย่างนั้นแหละฮะนี่แหละ รอให้มันไหม้ก่อน เอาละระหว่างนี้ก็รอ ไหนดูเซโอ้นี่นี่ เรียบร้อยฮะเป็นหลุม ข้างล่างเป็นน้ำปลอดภัยอยู่โอ้ โอ้วายวายไปฮึบ ฮึบ ฮึบ ขึ้นบกมาแล้วเดี๋ยวนะเฮ้ยเลือด มีนักล่าอยู่แถวนี้ คนหรือสัตว์สัตว์แน่นอน แต่เป็นตัวอะไร เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อืมโอ้ย โอ้ยเสือเสือจากัวเอ้ยเอ้ยไปพ้นไปเฮ้ย เฮ้ยจ้วงจ้วงไปจ้วงเออเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย ตกใจหมด จะเล่นใช่ไหม Come on come on come on เออเอาดิจะแทงไม่ให้ไม่ยั้งเลยเออเออเฮ้ย เฮ้ยนี่ต้องเล่นไฟฮะมึงเกลียดไฟใช่ไหมอืมโอ้โหไม่โดน เออ ยังยังจะวิ่งหนีอีกมานี่มึงต้องตายอยู่ตอนนี้ก็ลำบากใจตัวเองมามาเฮ้ยมึงต้องเผาแล้ว ไม่ต้องโทงต้องเทมมันละ เฮ้ย ได้หนังเสือจากัวมาฮะแถมเนื้อด้วยก็ดีเหมือนกันถือเป็นการฟาร์มไปในตัวถ้าเจออีกนี่เพียบ ไปต่อหาทางออกให้ได้ แถวนี้ก็ยังมีศพที่ถูกกินอือหืออันนี้หนักสุดเลยนะ <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย มันคือ ตะขอเกี่ยว grappling claw อือหือกรงเล็บสุดยอดนะตามนี้เลย หาก่อน หาจุดเอาไว้เกี่ยว ไหนนะ แปลว่ามันต้องขึ้นไปข้างบน แถวเนี้ยไม่มี อยู่ไหนอ่ะ อืมนั่นไงนั่นไง เจอแล้วไปเลยฮะ ขึ้นด่วนๆจะต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปเคลียร์กับไอ้ตาลุงนั่น <laughs> เฮ้ย กล้ายังไงถึงฉี่ใส่หน้าเราฮะ ตามรอยมาฮะก็เจอประมาณนี้ เผาไว้ก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนร้อน ถอยออกมาก่อน ตรงนั้นมีทาง โอ้ข้างล่างด้วย หลังเถาวัลย์มีของอยู่เก็บมันเลย โอเคฮะ ไปกันต่อไปกันต่อ ลงไปข้างล่างซิมีอะไรไหม มีศพ แล้วทางไปต่ออยู่ไหนเนี่ย ไม่มีนี่นา เอออ๋อนั่นไง จะต้องโดดข้ามไปนี่กลับขึ้นไปฮะกลับขึ้นไปเลย ฮึบโอเค โดดข้ามไป ถึงไหมเนาะถึงอยู่ ตามรอยเลือดไปอ่าเกาะต่อฮะ อ่ะทีนี้ลงไปเลย โอ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว โอ้ยเดินไปกดปลดตะขอออก เอาไหมอืออืมโอ้ยเกือบโดดไม่พ้นไอ้รอบแรกน่ะดีเลยฮะแต่ดันมาตายตอน <laughs> เกี่ยวตะขอรอบนี้ไม่พลาดครับเราจะค่อยๆโรยตัวลงไปด้านไปกดปล่อยออกเออดีเว้ย ไม่เป็นไรครับผิดเป็นครู ลงไปข้างล่างดีๆครับง่ายๆเบาๆ เออ เฮ้ย จากัวเพียบเลยว่ะ เยอะด้วยไม่ได้มีแค่ตัวเดียว ตายละ อือ คงต้องเอาแล้วล่ะฮะไม่ได้ละมาบุกเลยเออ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 เอาสิเอาเลย เฮ้ยเอ้ย เออหมดแล้วทำไมมันง่ายจังล่ะ งี้ก็คราฟได้สบายเลยสิฮะ เก็บมาเลยเสือจากัวเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปเทมกันทีหลังนะเด็กๆเข้ามาในถ้ำนี้ก็รวมได้สี่ตัวแล้วมั้งใช่ไหม จัดการมาเรียบร้อยไม่รู้ว่าจะไปใช้คราฟอะไรได้บ้างนะฮะเดี๋ยวต้องไปเช็คดูทีหลัง อ่ะฮะของเต็มทีนี้เราจะหาทางออกได้ยังไง มันต้องมีทางสิวันนี้ก็ยังมีอีกศพหนึ่ง อ๋ออยู่นี่เองเจอแล้ว ขึ้นไปเลย เบาๆครับเบาๆเดี๋ยวก็ตกลงมาละ ฮึบตรงนั้นก็มีอีก ขึ้นไป อุ้ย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 โอ้อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเอาไหม <laughs> เฮ้ยสะดุดฝุ่นได้ยังไงกัน นั่นข้างบนอีก อืมเกาะเป็นสไปเดอร์แมนเลย อึบอึบอึบแสงสว่างเฮ้ย ออกมาได้แล้วเหรอเนี่ยใช่ไหม เย้ <laughs> ออกมาได้แล้ว โอ้ให้ตายเหอะ ก็คงต้องลงข้างล่างใช่ไหม มันน่าจะมีภารกิจของตะลุงนี่ต่อนะฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นไปก่อนขึ้นขึ้นเออ อึบอึบ เดี๋ยวเราจะลองกลับไปหาตะลุงนั่นดูสู่ความว่างว่างอันไกลโพ้นโอ้ยไม่ถึงน้ำ เอาไอ้เหี่ยวจิกกูอีกไปพ้น เฮ้ยอะไรเนี่ยเออกูขอขนนกมึงได้ไหมเล่าได้ไหมเล่าเฮ้ย เฮ้ย ทุเรศจริงๆเลยทุเรศตัวเองนี่แหละฮะโดดไม่ถึงน้ำ <laughs> อ่ะกลับไปหาไอ้ตะแก่นั่น เฮ้ยอุ้ยจระเข้คนลอย อะไรวะตอนนี้กำลังอึ้งอยู่กับขอนลอยอยู่นะฮะไม่มีใครใครบอกเลยไม่รู้มันจะมาด้วย อุ้ย ฮัลโหล ไอตัวกินแขนโง่เง่า ไอพวกอูดำ ไอตัวกินแขน อ๋อแขนด้วนใช่ไหม เฮ้ย โอ้โหมีดสวยมากเลยไม่รู้ว่าเปิดไปกี่กล่องถึงจะได้เล่มนี้มา <laughs> คนละเกม เจ้าไม่ใช่อูดำนี่ก็ก็ไม่ใช่ไง เยี่ยวรถใส่กุยตาก เออ มันคิดว่ามันเป็นคนสุดท้ายนะฮะ ไอ้มนุษย์ฉี่อะไรเล่าฮะ เออ วินจา ข้าเป็นวินจา เอาสิ ก็จะมาพากลับนี่ไง วินจายังไม่ตายเหรอ
Palu Kwaifash na maita tiwai.
ยังรอดอยู่อีกหลายคน ไม่ได้บ้าเหมือนเจ้าด้วย
Maita.
ข้าไม่ได้บ้านะเฟ้ย
Winchester Queen.
ข้าน่ะช่วยพวกวินจา
Pasta.
เห็นนี่ไหม
Kala.
งดงาม
Saiwa Shashwa.
แข็งเหมือนกับหิน มีการเทสด้วยนะ <laughs> ก๊อกๆเลย
Hasar Urusis.
โลหิตแห่งโอรอส โอ้พระเจ้าจอร์จทำไมมันสวยงามอย่างนี้
Balwinja Tachisladahisu.
สามารถเอาไปทำอาวุธที่แข็งแกร่งให้กับวินจาได้เป็นอย่างดี แต่ว่าโลหิตแห่งโอรอส หลบซ่อนจากข้า
Shashwaidam.
ถ้าข้าหาหินพวกนี้เจอ เจ้าจะไปทางตะวันตก
Uwinja Waifa.
แล้วก็ไปอยู่กับพวกวินจา
Budaf Maiga.
ฉลาดมากไอ้มนุษย์ชี
Sashwatsu Daishan Hasar Urusis Sancha.
จงตามหาโลหิตแห่งโอรอสที่สว่างไสวภายใต้แสงตะวัน
Hi me.
แต่อันนี้มันของข้าเว้ย เออเอาไปเถอะ ก็ไม่ได้ว่าจะยึดนี่ โอ้ย รีวิวเองก็ใช้เองสิ หาใหม่ก็ได้หรอก โอเค ภารกิจต่อไปของเราคือ ตามหาโลหิตแห่งโอรอสนะฮะ เป็นชื่อก้อนหินนะ สีฟ้าแล้วก็สวยงามมาก เงาวับเลย อ่าฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว น้องสีสวัสดมาแล้ว นี่ไง เราเหมือนจะต้องไปฝั่งโน้นนะฮะ เฮ้ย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  อะไรอะไร ริมแม่น้ำนี่ต้องระวังไว้เลยนะ มันจะมีสัตว์มาดื่มน้ำฮะ โอ้โห นั่นไง โอ้โห ซ้ายเลยฮะ ออกซ้ายเลย ยาวไป ยาวไป สิงโตถ้ำสีขาวฮะ จริงๆอยากได้ตัวนี้ก่อนไง แต่บังเอิญว่า เออ สีดำมาติดซะก่อน <laughs> ก็เลยได้มาตามนี้แหละ ไม่เป็นไรฮะ ชอบเหมือนกัน ชอบทุกตัว เว้นแต่ว่ามันจะมาฆ่าเรา ตรงขึ้นข้างบนนี้นะฮะ รีบไปก่อนดีกว่า เหมือนตรงนั้นจะมีฝูงหมาป่าด้วย ไปพ้นแพะ ยังไม่อยากอะไรตอนนี้ เป็นแคมป์ไฟฮะ เหมือนจะมี แขกไม่ได้รับเชิญน่า เอาซะหน่อย เอาซะหน่อย เฮ้ยเฮ้ยที่ครี่ ที่ครี่หมายความว่าเสือ นี่เสืออยู่แถวนี้เหรอ รีบกำจัดก่อนกันแล้วกัน โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ เสืออยู่ข้างหลังแน่นอน <laughs> Saber-tooth tiger เอ้ย เสือเขี้ยวดาบ เสือเขี้ยวดาบ เอาไงดี เอาไงดี เอ้ย เอาดิเร็ว อื้อหือ เล่นไฟ เอ้ย สองตัวเลยแหละเนี่ย เอาดิ มึงไหม้ไปซะ เออ โอ้โห กลิ้งกลิ้ง ไปแล้วหนีไปแล้ว อืม กลัวไฟ เอาสิ เอาสิ ไปพ้นเลย เออเออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา สีสวัสดลูกพ่อ สีสวัสดโอ้ย สิงโตถ้ำสู้ไม่ได้ ตัวเล็กกว่า ใจเย็นนะลูก ไม่เป็นไร มันไปหมดแล้ว แต่เดี๋ยวมันก็คงกลับมาอีกแล้วฮะ โอเค ทำไมเราถึงต้องมาที่นี่เนี่ย ให้ดูตรงหินเหรอ ไอ้สำรวจหินแถวนี้มันจะมีพวกภาพของสัตว์นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้มีอะไรน่าสนใจ ลองเผาดูก่อนนะ มันมีหินอยู่ทุกมุมเลย อ่ะฮะ นี่เป็นรูปกวางนะฮะ ยังไงนะ ก็ให้สำรวจแล้ว มันก็ไม่เห็นมีปุ่มอะไรเกิดขึ้นนี่นะ ตรงนั้นเผาได้อีก โอเค ลองเผาดูก่อนนะฮะ มันเป็นช่อง เอ้ยนี่หมาป่า ไปพ้นเลย ไม่ต้องมา โอ้ มาอีกแล้ว <laughs> ตกใจ เฮ้ย เอาเลยสีสวัสดิ์ข่วนให้หนัก กัดให้แหลก เออข่วนเข้าไป หัวไฟเหมือนเดิม ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยสีสวัสดิ์ลูกพ่อออกมาจากกองไฟเดี๋ยวนี้ มันต้องมีเอ็กซ์มีนได้สิ ให้เห็นแวบๆว่ะ เออ นี่ไง ใช่ไหม ลองใหม่ ลองใหม่ โลหิตแห่งโอโฮรอสจะหลบซ่อนอยู่ในยามราตรี มันเป็นคำพูดหรืออะไร ลองที่ใหม่ดูสิ พูดเหมือนกันเลย เดี๋ยวเอาให้ทุกมุมเลย เอาให้ทุกซอกหิน อันนี้ก็ใช่ฮะ มีอีกใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเสืออีกแล้ว ตกใจออกเป็น <laughs> เป็นเสียงน้องสีสวัสดิ์เรานี่เองนะฮะ โอ้ย ก็คำรามดีๆดิ เหมือนกันเลยฮะ เหมือนกันเดะ หรือว่าเราต้องรอให้ถึงตอนกลางวัน มันบอกว่าโลหิตแห่งโอรอสหลบซ่อนอยู่ในช่วงกลางคืนใช่ไหม งั้นแปลว่ากลางวันเราจะได้เห็น เอาแล้วไง แล้วเมื่อไหร่จะกลางวันล่ะเฮ้ย เนี่ยฮะ อย่างที่ตากาบอก ก็คงต้องรอกันต่อไป มีวิธีเร่งความเร็วไหมเนี่ย โอ้โห มาตอนไหนเนี่ย เออ เอ้ย เอ้ย ไปพ้น อืม โอ้ย หมาป่าอีกเหรอ มันจะเยอะไปไหนฮะ แม่ง ระหว่างนี้ก็มีแต่สัตว์ที่จะจ้องจะฆ่าเรา กลับมาก่อนลูก ไม่ไหวอย่าไปสู้ อ่ะ กินนะ อือหือ เป็นท่ากินที่เชื่องมากเลย ไม่เคยเห็นเลยนะฮะแบบนี้ สมเสร็จก็เยอะไปหมด ไล่กันไปไล่กันมา โอ้แน่หมาป่าละ โอ้โห มาอีกแล้ว รุม รุม โอ้ย นี่ต้องเอาไว้ตายแล้ว เออ ตาย ตอดไปเรื่อยๆ ก็เรียบร้อยแล้วเนี่ย ไหนๆละ ก็เอาไปเลยฮะ หนังเสือ โอ้ย เช้าเถอะ เฮ้ย เช้าแล้วเว้ย โอ้โห ในที่สุด เดี๋ยวเดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่ ไม่ใช่ ไม่มี ยังไง ผิดรูเหรอ ดูรูอื่น
Nacha.
ไม่ใช่ตรงนี้ หาใหม่หาใหม่ ต้องมีรูที่ใช่แหละ เออ นั่นไงโลหิตแห่งโอโรส โอ้โห สว่างมาแต่ไกล ใช่เลยฮะ โอ้โห ดักเลย ดักเลยใช่ไหมฮะนี่ต้องเจอ เจอ สู้มันแล้วสีสว่าง สู้ เอ้ย เอาไว้ไหม เอาไว้ไหมอืม เฮ้ย เออ วิ่งหนีไปแล้ว ตามมันไปลูก ตามมันไป เฮ้ย ต้องเอาคืนให้สาสมใจ โอ้โห นี่ก็ไม่ตาม เอาแล้วสีสวาจะทำได้ไหมจะกำจัดมันได้ไหมโอ้ไปไหนแล้วตามมันไปแล้ว เออโอ้เรียบร้อยฮะเสือเขี้ยวดาบก็เสือเขี้ยวดาบเหอะเซตโกเพิ่งนึกขึ้นได้ฮะตรงนั้นมันเป็นแคมป์มันน่าจะมีที่พักถูกไหมที่พักเราสามารถทำให้ถึงเช้าได้โอ้ย ไอเราก็ สู้กับสัตว์ทั้งคืน แม่งเอ้ย ส่งนกฮูกไปสำรวจ ไปฮูกฮูกไป แถวนี้มีอะไรไหม นั่นละฮะบริเวณเนี้ย ทำไมมันไม่มีอะไรเลยล่ะหรือว่ามองไม่เห็น เข้าไปอีกนิดนึงนะ เฮ้ยคิดได้แล้วมันหงุดหงิด เราสามารถนอนพักแล้วก็ร้อยถึงเช้าได้อะก็แค่ว้าไปป่ะ เอาเถอะมันผ่านมาแล้วฮะเอาขึ้นยังไงวะเนี่ย ฮัลโหลทางขึ้นอยู่ไหนล่ะ เอ๊ไหนดูซิ มันต้องมีแหละฮะเราอาจจะพลาดไปเอง ลองเช็คดูใหม่ ต้องสแกน แถวนี้แถวนั้นนี่ไงอือหือ ทำไมไม่เห็นวะ อะไรบังตา ขึ้นได้แล้วฮะ มันต้องมีอุปสรรคแหละใช่ไหมมันคงไม่ง่ายขนาดนั้น นั่นไงฮะ มีเยอะไหมเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเห็น ไม่เป็นไรแอบแอบเข้าไปแล้วกัน แล้วเสียงตัวอะไรมันอยู่ข้างหูวะเนี่ยเรียกสีสวรรค์มาก่อน มาเลยลูกพ่อเดือดร้อนมากโอ้โหไกลมากนะฮะขอจัดการก่อนกันแล้วกัน เออไม่โดน <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่โดนเอามาแล้วมาแล้ว สีสวัสดิ์มาพอดีโอ้โหศัตรูเยอะด้วย ไม่ก็นี้ต้องลุยกันหน่อยแล้วไม่ตรงไม่เตวละ <laughs> มามา วิ่งมางี้ก็เสร็จดิโอ้โอ้ยังอีกเหรอฮะ เรียบร้อย อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวมันจะต้องมาอีกเฮ้ย มันส่งสัญญาณเรียกพวกงั้นเหรอ ไม่ได้แล้วฮะไม่ได้เราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลุทะลวงมันได้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้งอืม มันเลย จัดต่อจัดต่อโอ้โหข้างล่างเต็มไปหมดเลย อยู่ไหนกันบ้างเนี่ยเฮ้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 ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยสีสวัสดจะตายแล้วทำสีสวัสดกุดเหรอฮะ ไอ้หอกเอ้ย ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไร จงยืนหยัดต่อไปเราจะทะลุทะลวงให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้งเออ เก่งมากลูกพ่อเก่งมากต้องให้รางวัลที่หลังนะอืมเสริมให้ ช่วยกันไป ศึกครั้งนี้ยังไม่จบเหลืออีกสามเออ แวบๆขึ้นมาตอนไหนนี่ก็เจอสิงโตสิ <laughs> เก่งมากสีสวัสด ตรงนั้นกำจัดไป เราจะจัดการตรงนี้เอง เดี๋ยวเดี๋ยวหลบมุมเหรอฉลาดนะใช่ไหมยิงขาสิเอาอีกใช่ไหมเอาอีกใช่ไหมซ้ำที่แผลเก่าเรียบร้อย เฮ้ย โอเคเราจะต้องลงไปนะฮะ ทางนี้แหละ ค่อยๆนะ อย่ากดถอดออกนะเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวก็เหมือนตอนในถ้ำนั้น ปลดเฉยเลย ลงมาแล้วฮะ Forgotten Craft Forgotten Creator เมื่อกี้จะอ่าน Crafter เออ เริ่มมึนแล้ว เล่นนานเกินไปนะฮะ เดี๋ยวจะเริ่มพักจากตรงนี้แล้วแหละ ไม่ไหวจริงๆ เก็บหินก่อนนะฮะ มีสี่ก้อน โอเค เหลืออีกสอง อยู่ใต้น้ำโว้ยเอ้ย อยู่ไหนอีกเนี่ย หาเร็วเด็กๆ ช่วยกันหา ไหนวะ อาจจะอยู่ข้างบนก็ได้ ข้างล่างไม่มีก็ต้องเหลือข้างบนสิ แล้วมันจะไปไหนได้อีกล่ะ เงียบๆแบบนี้ก็กลัวอยู่อย่างเดียว กลัวพวก Udam มันจะโผล่มาแบบไม่ทันตั้งตัว แต่คงไม่แล้วล่ะมั้ง นั่นไง เจอละ นี่ครบแล้ว เราได้ specialist คนใหม่แล้วฮะ ชื่อโวก้า จำได้แล้ว โอเค เขาจะเก่งในเรื่องของงาน craft นะฮะ เรียบร้อยฮะ mission complete ได้ตาแก่มาอีกคนหนึ่ง เหลือคนเดียวเท่านั้นที่จะต้องไปตามหา แล้วเราก็ได้ชาวบ้านเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะฮะ นี่แหละนะบ้านอันแสนสุข ดูซะก่อน หมู่บ้านของเรามันสวยงามแค่ไหน เอาละครับ เราจะจากกันไปด้วยภาพนกฮูกบินวนรอบหมู่บ้านนะฮะ ก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนเข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ทุกการสนับสนุนทุกการ support จากทุกคนนะฮะ มีความหมายกับผมมากเลยนะฮะ ฉะนั้นอย่าลืมชวนเพื่อนๆเข้ามาด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าใน Far Cry Primal อย่าลืม subscribe นะครับผม สวัสดีครับ